สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ ป่าเห็ดปวกพี่น้อง เลาะหาเห็ดปวกคือเก่าล่ะนะครับ นี่ ดอกกำลังงามๆ เลยนะครับ เห็ดปวกช่วงแรกนะครับ มาตี 5 นี่ละได้แล้วนะครับ ตามลุ้นตามเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่าสิพ้ออีกบ่นะครับเผื่อเกิดนำป่าฮวกนะครับ เดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆ พุ้นละนะครับ จนกว่าสิหมานหมดแล้วพี่น้อง ไปครับนะ ไปตามลุ้นตามเบิ่งนำกันนะครับ ป๊าด มืดตึบเลยพี่น้อง พ้อแล้วนะครับ พ้อหมู่หนึ่งแล้ว แต่บานเบิดทุกดอกเลยพี่น้อง โอ้ย พี่ เห็นบ่ครับ ขาวๆ นะครับ บานเบิดแล้วนะครับ นี่ มืดๆ แน่นะครับ ยังช่วงเช้าอยู่ นี่ มาครับ เก็บซอยกันพี่น้อง ดอกบานแต่ก็ยังแข็งดีอยู่นะครับ แข็งดีนะครับ ขาขาวจั๊วะเลยครับ พี่ครับ ดอกขาวๆ งามๆ เลยครับ โอ้ ดอกใหญ่ครับ ดีนะครับ ถ้าฝนบ่ตกใส่นะครับ ฝนตกใส่นี่คือ ดอกจั่งซี้ก็คือสิโทรมเบิดนะครับ เห็ดสิโทรมไวนะครับ ถ้าเป็นเห็ดปวก นี่ครับ หมู่นี้ดอกใหญ่เติบนะครับ โอ้ย ขาบักใหญ่พี่น้อง ใหญ่กว่าโป้มืออีกครับ ดอกจุ่มกับหัวร่อนเบิดนะครับ ที่ขา ขาใหญ่คักนะครับ เอา หมู่แรกนะครับ ได้ครึ่งตาแล้ว ไป ลุยต่อนะครับ เริ่มแจ้งขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะครับ ดอกน้อยนะครับ ได้มาครึ่งตานะครับ พ้อหมู่หนึ่งนะครับ แล้วก็พ้อใหญ่ๆ ไปพี่น้องนะครับ ออกห่างๆ นี่นะครับ บางหม่องก็หม่องละสองดอกสามดอกจั่งซี้นะครับ ออกใหญ่ๆ ไปครับ ตอนนี้ก็สวยแล้วพี่น้อง ก็สิได้ สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับ
สวัสดีครับ
พรานอ่อนครับ พรานบาสครับ
ครับ
วันนี้พานะครับ ต่อจากช่วงเช้านะครับ พอดีช่วงเช้า ไปเลาะหาเบิ่งเห็ดปวกนะครับ สวยขึ้นมา ก็เลยขึ้นมาเลาะเบิ่งเห็ดระโงกพี่น้อง ได้ไข่เดียวโคโลอยู่นะครับ ได้พรานอ่อน
หลาย
คนหลาย
พรานจอดข้างล่าง เหมือน 10 คัน คือกับข้างล่าง
พรานอ่อนมาเมื่อคืนนี้ได้ว่ามันได้ครึ่งกะต่าคนเดียว
ตามแล้ว ขอดตาม
พากันมาไต่กัน พรานอ่อน แต่ว่าผมไม่ได้มานะครับ เป็นไหนมาเลาะหาน้ำเวียนนำกันนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปตามเบิ่งนำกันนะครับ ที่มานว่ามื้อนี้ อ๋อ พรานอ่อนตาดีใช่ไหม เอา เก็บครับ
งามเลย
สองไข่ สองจุ่ม
ขาด
จิ้มมือเลิกแม่ ค่อยๆ เราออก อ๋อ มีดเสียไปใช่ปะ
อ่ะ เดี๋ยวมีเสีย
ยังมาหม่องเขานั่งเฝ้าฝุ่นเนี่ยนะ
ย่านอยู่แล้ว เห็นเจ้านั่งเหลาเห็ดอยู่
เห็นปะ นี่ครับ โอ้ย ย่างกลับไปเอามีดดีบ่เนี่ย เอา ไว้นั่นเราค่ะ ระโงกบานนะครับ ระโงกเหลืองนะครับ นี่ดอกงามๆ ครับ ไข่เห็ดระโงกขาวนะครับ เห็ดก่อนะครับ ดอกงามๆ เลยพี่น้อง นี่ สีงามครับ ว้า พรานอ่อนตาดีใช่ปะ จักดอก
หนึ่งดอก
อู้ นี่ครับ สีงามๆ เลย
โอ้
งามบ่
งามอยู่ แต่อยากเละแล้วหม่องอันใบไม้
บ่เละดอก
บ่ดีดอก
แดงดีอยู่
กำลังแดง แดงฮอดมือเพิ่นจะจับโดดๆ นะ
<laughs>
มองวนหาเมื่อคืน
บ่แม่น
กี่เห็ดก่อครับ เห็ดก่อนะครับ สีงามๆ พี่น้อง
งามเลยนะ
โอ้ ปานนั้นได้สองดอกแล้ว
ปาดไว้เป็นเชื้อต่อไป
เห็ดถ่านนะครับ เห็ดหยังนี่ เห็ดผึ้ง ผึ้งหยังบุเนี่ยครับ มา มา เจ๊ถ่านเพื่อ ถ่านเลือด นี่ครับ เห็ดถ่าน คอยย่างเด้อ เอา เดี๋ยวหยิบมาเบิ่งเด้อ เห็ดถ่าน
ดอกใหญ่บ่
บ่ กำลังงามเลยนี่
เขี่ยเบิ่ง
ฮะ
เขี่ยเบิ่งทันดอก
บ่กล้าละ
ลีดี บ่กล้าหยัง บอกเอาไม้เขี่ยเบิ่ง
นี่ครับ นี่ไง สามดอกเนาะ เห็นละ นี่ดอกหนึ่ง
มันเด็ดกัน
นี่ดอกหนึ่ง
นี่ครับ
กำลังงาม
นะ ดอกอยู่ปลายมีดนะ เขี่ยเอา ค่อยเห็น เห็ดถ่านนะครับ
เห็ดถ่านอันนี้เด้นี่ ขายได้อยู่เด้อ
ได้อยู่ เกือบได้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้
หนึ่งจิ้มแจ่วแซ่บ
เอาไปเฮ็ด
นี่ครับ
อ่อน สองดอก
สามดอกคนเดียว
เขี่ยเบิ่ง ลีดีอยู่เด้ เห็ดถ่าน
ดีดีแล้วเพีย
นี่ครับ คนละแจละมุม นั่งเขี่ยเห็ดถ่านกันนะครับ
ไทยมันบ่แม่นเห็ดถ่านอันนั้นน่ะ
โอ้ย ถ่านใหญ่เนี่ย
เห็ดถ่านใหญ่อลังการงานสร้างเลยล่ะ
หมู่หนึ่งเนี่ยเว้ย เต็มกระตาครับ ดำๆ เนี่ย เห็นปะ พรางตัวดีๆ เลยนะ นี่ นี่เนี่ย เอานอน เดี๋ยว
ดอกนึง
นี่
เนี่ย
เออ นั่นอีกดอกหนึ่ง สองดอกเหมือนกัน นี่ ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆ
ขอบคุณครับ
ใส่ไม้
นี่นะครับ เห็ดถ่านเลือดนะครับ หน่วยให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ตัดแล้วนะครับ ที่เป็นยางออกสีส้มๆ แดงๆ เนี่ยครับ กินได้นะครับ กินได้คือกัน คือยังเห็ดถ่านใหญ่นั่นแหละ โอ้ย คันเขียวเนี่ย นี่ครับ ดอกน้อย
มาอยู่ไอ้เจ้าบ่เอา ขาดเด้อบ่
เอา เอาคือกันแหละ หน้าตาเป่ากลับบ้านเนี่ย นี่ โอ้ เอา วางแห้งเอาไว้ที่แตก เกียร์บ่พออยู่
เจ้าบ่เหยียบมันน่ะ งามแท้ปะ
ดอกซ้ำนี้กำลังกินดี ไหนพอมาพันนั่น
ได้เยอะหันดอก นี่ บางคนเนี่ย ผู้เฒ่าเนี่ยเขาเคี่ยวจนมันมีปุ๋ยดีเลย บางคนน่ะ
เห็ดถ่านนี่คือเก่านะครับ มีอยู่ มีใหญ่ไปเรื่อยอยู่
ไม่ได้ดอก
ดอกเดียว ไหนพะนั่น นี่ โอ้ เป็นหมู่ดี ดอกกำลังกระทัดรัดเลยครับ
กำลังแซ่บ
เอาเก็บ นี่ดอกสามดอกเหมือนกัน นี่ครับ พานอ่อน
เอาเถอะ เอาเถอะ
นี่อีกดอกหนึง นี่ นี่ นี่
ข้างกระตาเลยอะ ที่นี่ เออ งามแท้
อีกดอกหนึง
ยังงาม โอ้ นี่เดี๋ยวมันสิได้เงี้ย น้ำมันสิได้กินนะ <laughs> ค่าได้เหรอ
ระโงกบานครับ จุ่มนึงดอกเนี่ย เขาเอิ้นเครื่องจุ่มเนี่ย
จุ่มเครื่อง
<laughs> เครื่องจุ่ม
อันนี้จุ่มหนึ่ง
อ๋อ
จุ่มหนึ่งอะ
อันมันกระเทือนตัวน่ะ
แล้วมันเครื่องจุ่ม
เครื่องจุ่ม จึงคือกินเราเครื่องหนึ่ง
ตอนให้เขากินเนี่ย เอาเบิดเอาเสียงไหน นี่กำลังบาน แม่นเมื่อคืนนี่พอดีเนาะ
อ๋อ
นี่กำลังเป็นไข่พอดี กำลังขึ้น กำลังออกจากไข่นะ
โอ้ มันหน่อยพุ่นอะ เอาหน่อยก็เอา จิ้ม
จิ้มรสแล้ว กำลังเป็นไข่กับนี่ ออกจากไข่
นี่ครับ จุ่มหน่อย โงกขาวจุ่มหน่อย ตำระโงกเหลืองได้ไหม
ไข่อยู่มันได้
โอ้ พันอ่อนตาดีอะ เป็นแปลน เป็นแปลนก็เลียวเห็นไหม
โอ้ย มันอยู่เป็นแปลน มันอยู่แปลนเนาะ เลยเหลียวเห็น
จุ่มเห็ดก่อนะครับ ไหนดิ มันจะเกิด นี่ครับ
หลายอยู่
ดอกบานแล้ว อันนี้เหยียบด้วยข้างหลัง
เฮ้ย มันเข้าแล้ว นี่พี่น้อง
เยียบ
เยียบ เยียบ ไก่เห็ดระโงกขาว นี่ครับ
ให้งามอยู่
งาม มันแรงจะขึ้นเป็นจูมนี่แหละ
แต่มันบ่มีโอกาสได้ขึ้นนั่นแหละ
ตายตั้งแต่เป็นไข่จริงๆ ครับ ระโงกขาว
มันเป็นระโงกขาว
ระโงกขาวคนละอย่าง นี่ครับ ฮะ ได้ปะ โอ้ จงไว้ จงไว้ หมดแดง
กินมาแต่อันใหญ่ๆ แล้วเนาะ
เอากินมาเลย
อันนี้น่าจะเป็นเหลียงมั้ง แม่นบ่
ระโงกขาว ระโงกเหลืองมันจะเกลี้ยงกว่านี้ นี่ครับ ไข่
เอาไว้ติ
อ๋อ กินไปรู้แล้ว เอาไว้ มาเลย โอ้ สาม ไหน เอามาถ่ายใกล้ๆ จุ่มบักใหญ่พี่น้อง กลางแดดนำ
เหลี่ยม
แรงบานพอดีครับ เดี๋ยว โอ้ บักใหญ่ครับ เดี๋ยวมา อีกจุ่มนึงไหม นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวใคร
นี่ครับ
มีไข่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ครับ ระโงกป่านี่ นี่จุ่มหนึ่ง 1,000 บาท ไข่น้อย <laughs> ไข่ใหญ่อยู่ นี่จุ่มน้อยมันน่ะ
โอ้ พันอ่อนมัน ไปครับ ลุยต่อ
เพิ่มอีกครับ
นี่ครับ ดอกบาน สองจุ่มนะครับ ดอกจุ่ม สองจุ่ม มีหน่อยพวกเนี่ย เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาแล้วนะครับ สำหรับผลงานมื้อนี้นะครับ หมานกันทุกคนอยู่นะครับ ได้กันทุกคน
เห็ดถ่าน
รวมเห็ดถ่าน เห็ดระโงกใหญ่พี่น้อง
ยังอีกดีเนี่ย เห็ดระโงกใหญ่ๆ ของเขาเห็นน่ะ
เอาใบไม้ไปนำ นี่ครับ โอ้ สองดอก เจ้ายิ้มหมดเลยเนี่ย
เจ้ายิ้มเลยแหละ ต้องกำปั้นอยู่
หมานกันทุกคน ได้กันทุกคนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้องนะครับ ที่ลงไปหากินข้าวกินน้ำนะครับ จังใดคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่พี่น้อง เอาล่ะพี่น้องนะครับ ที่กลับบ้านนะกลับบ่ได้นะครับ ท่อหายพี่น้อง
ท่อหายพี่น้อง
นะครับ รถ 1,000 บาท นี่ครับ โอ้ เสามีเสาเดียวนะ
เสาเดียวแล้ว อีกสองคนที่อยู่บ้าน
นี่ครับ ท่อหายทั้งเส้นเลยนะครับ นะครับ ป่านี่ก็เป็นป่าบ้านทรัพย์มงคลนะครับ ก็มีการนะครับ ดูดน้ำมันกันเนี่ย ทั้งดูดน้ำมัน ลักดูดน้ำมัน ลักอะไหล่รถนะครับ ผู้ใดเอารถขึ้นมาก็ระวังแน่นะครับ ขโมยหลายนะครับ ป่านี่นะครับ ของหายดุนะครับ หายแทบทุกมื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนะครับ อะไหล่แต่ง อะไหล่รถต่างๆ นะครับ นี่ครับ ทีมงานโดนเองนะครับ ท่อหายนะครับ นี่นะครับ โคกบ้านทรัพย์มงคลนะครับ ทรัพย์สินมีค่าอย่างใดก็อย่าเก็บไว้ในรถเด้อพี่น้องนะครับ ให้เอาไปติดตัวไปนำนะครับ ผู้ใดที่มาเก็บเห็ดนะครับ นี่ละ อะไหล่หาย ของหาย ดูดเอาฮอดน้ำมันนะครับ เป็นประจำนะครับ โคกนี่นะครับ จังไดครับ เอามาลงเตือนกันไว้เด้อพี่น้อง นี่ ไปที่ได้ยันกันกลับบ้านเขาน่ะนะครับ สตาร์ทไปบ่ได้